สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบควบคุมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงโดยใช้ ดี ซี Gear Motor ร่วมกับตัว วี อาร์ ไว้สำหรับในการ track ตำแหน่งการหมุนของโซลาร์เซลล์พร้อมกับตัว แอล ดี อาร์ ที่ทำให้ในการตรวจจับแสงอาทิตย์ในมุมต่างๆนะครับสำหรับโปรเจกต์ตรงนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับรีเลย์ขนาด สอง Channel ต่อเป็นแบบ H bridge เพื่อทำให้ในการควบคุม ดี ซี Gear Motor ที่จะเป็นต้นกำลังในการหมุนแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับซึ่งใช้รีเลย์ขนาด สอง ตัวสามารถที่จะทำการกลับทางหมุนของตัว ดี ซี Gear Motor ตัวนี้ได้นะฮะซึ่งตัว ดี ซี Gear ตัวนี้นะครับก็จะมีเฟืองทดนะครับหรือว่าระบบเกียร์อยู่ในตัวมอเตอร์เองนะครับทำให้เกิดแรงบิดที่ค่อนข้างสูงครับสามารถที่จะนะทำการหมุนแผงโซลาร์เซลล์ขนาดกลางได้นะครับเพื่อเอาไว้สำหรับในการให้หมุนไปตามแสงอาทิตย์นั่นเองครับสำหรับนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับแสงอาทิตย์ณมุมต่างๆ เราใช้เซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ครับประมาณ หก ตัวด้วยกันอ่ะประมาณ ห้า ตัวด้วยกันนะฮะทำการจับนะครับมุมของแสงอาทิตย์ที่มาตกกระทบเราใช้ในส่วนตัวท่อ พี วี ซี แบบหนาครับเพื่อทำหน้าที่ในการป้องกันสัญญาณรบกวนจากแสงนะฮะที่เกิดจากการกระเจิงมากระทบ กับตัวเซ็นเซอร์นั่นเองครับซึ่งตัวเซ็นเซอร์นั้นนะฮะก็จะต่อเป็นแบบ divider circuit นะครับอ่าจะมีในส่วนตัวตัว อาร์ หนึ่ง เค ครับต่ออนุกรมกับตัวเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ ครับเมื่อมีแสงตกกระทบก็จะทำให้แรงดันไฟตัวคอมตัว แอล ดี อาร์ นั้นต่ำลงครับเราสามารถที่จะทำการอ่านค่าแรงดันสัญญาณอนาล็อกโดยใช้พอร์ต A นะครับในส่วนของพอร์ตอนาล็อก Arduino Uno ได้นะครับถ้าเกิดตำแหน่งไหนนะมีแสงอาทิตย์ตกกระทบมากที่สุดแรงดันคร่อมตัว แอล ดี อาร์ นั้นก็จะต่ำสุดก็ทำให้นะครับสั่งให้ตัว ดี ซี Gear Motor นั้นหมุนในขณะที่ตัว ดี ซี Gear Motor หมุนนะครับไปณทิศทางของตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับแสงได้มากสุด ก็จะไปหมุนตัว วี อาร์ Volume ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการ track ตำแหน่งว่าหมุนไปถึงไหนแล้วถึงข้อถึงกำหนดในส่วนของตัวมุมโซลาร์เซลล์หรือยังเมื่อถึงแล้วนะครับก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนนะครับฉะนั้นเราจึงต้องมีในส่วนตัวเซนเซอร์นะครับอ่า วี อาร์ ตัวนี้ ติดกับตัวอีกฝั่งหนึ่งของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแกนหมุนของตัวมอเตอร์เพื่อทำให้ในการหมุนโซลาร์เซลล์อีกทีนึงนั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ของตัว Arduino Uno ครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบกระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานของตัวโปรเจกต์ของเราดีที่สุดครับในที่นี้เราก็จะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ อ่านะครับ ในขณะที่นะครับมอเตอร์หมุนสังเกตนะครับมอเตอร์หมุนไปหน้าครับลองหมุน วี อาร์ ไปข้างหน้าเช่นกันนะครับก็จะทำให้ตัวมอเตอร์หยุดหมุน ลองใหม่ครับโดยใช้นะครับในส่วนของตัวไฟฉายตรงนี้นะครับ ลองจี้นะครับตรงส่วนของตัว อ่า แอล ดี อาร์ ตรงนี้นะครับรอสักครู่ครับ น่าจะหมุนกลับข้างนะครับ อ่าก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับให้หันถูกข้างนิดนึงครับเพราะว่ามันจะเป็นฝั่งใครฝั่งมันนะครับมาลักษณะประมาณนี้ ก็คือนะครับทิศทางของตัว แอล ดี อาร์ จะต้องหมุนนะครับ อันเดียวกับตัวมอเตอร์ของเรานะครับ ลองเปลี่ยนนะครับมุมในส่วนของตัวแสงที่ตกกระทบกับตัวเซ็นเซอร์ก็จะเห็นนะครับ ตัวมอเตอร์ของเรานั้นค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่หมุนของเรานะครับ เราก็จะทำการหมุน วี อาร์ นะให้สัมพันธ์กับตัวแกนนะครับของตัวมอเตอร์ของเราด้วยนั่นเองครับ ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์ของเรานั้นหยุดหมุนไปตามแสงอาทิตย์ของเราได้นั่นเองครับ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับแสงอาจจะมีรบกวนก็คือเงาผมอาจจะไปตกกระทบนะครับในสองตัวเซ็นเซอร์ตรงส่วนนี้อาจจะต้องทำการทดสอบปรับแต่งนะครับ calibrate กับตัวแสงอาทิตย์จริงๆอีกทีนึงก็ได้เช่นกันครับ นะประมาณนี้นะครับ ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะระบบควบคุมแผงโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงโดยใช้ ดี ซี Gear Motor แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ